พี่เข้ามาหนึ่งเก้าเก้าห้า
เออ
สองปีก็เกิดต้มยำครึ่งเราจะอยู่รอดยังไงตอนนั้นทุกคนก็ตกใจหมดจำได้แม่นเลยตอนนั้นน่ะเราขาดทุนไปแค่สองล้านบาทธุรกิจของ Makro เนี่ยกำไรไม่เยอะ เราไปเล่น position ไม่ได้
ค่ะ
ไปไปเล่นเรื่องเงินเนี่ยไม่ได้เพราะนั้นเรื่องเงินต้อง conservative หน่อย ใช่ไหมเราเรามีเงินสดทั้งนั้นเลยนะช่วงนั้นน่ะ ฝากทุกที่เลยนะ
อ๋อ
เออแต่ว่าอยู่ทนได้ไหมอยู่อยู่คิดดูกัน เขาจะทำอะไรเขาถึงจะเอาดอกเบี้ยมาให้เรา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่เอาถอนหมด เพราะว่าสัญญาณมันมาแล้ว อันนั้นน่ะหนักสุดเท่าที่ผ่านมานะ ก็สามารถรอดตัวมาได้
ค่ะ
สิ่งสำคัญเนี่ยคือ ทุกคนใน Makro เนี่ยจะคิดถึงลูกค้าก่อน
ค่ะ อืม
เพราะนั้นวันนี้ลองดูดิน้องถ้าเราไม่มีลูกค้าเราจะอยู่ยังไงใช่ไหม
ใช่
จากนั้นคือเรื่องเรื่องของคน เราพูดเนี่ยคนเนี่ยก็คือลูกค้าแล้วก็พนักงานแล้วก็ stakeholder ของเราทั้งหมดแต่พนักงานเนี่ยพี่มีความภูมิใจมากนะพนักงานของ Makro ต้องบอกเลยเราอาจจะทำงานหนักมาก
ค่ะ
แต่ว่าเราก็อยู่กันเหมือนครอบครัวแล้วพี่ก็จะพูดกับน้องๆเสมอ นะว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะ
ค่ะ
เรามีอะไรเราต้องรักกันสามัคคีพี่คิดว่าทีมสำคัญที่สุด พี่ดูแลทีมงานที่เนี่ยพี่ถือว่าเป็นทีมไม่มีใครพี่ไม่เชื่อในฮีโร่นะ พี่บอกเสมอว่าพี่ไม่เชื่อคุณเก่งคนเดียวไม่ได้ แต่ต้องให้ Makro คือฮีโร่อย่างเงี้ย นะฮะเพราะฉะนั้นเราดูแลเขาหมดทุกอย่างทำงานหนัก แต่เวลาดูแลกันดูแลเหมือนครอบครัว อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็คือพี่บอกว่าพี่อยากจะใช้คำนี้ หลักการในการบริหารของพี่เนี่ยคือถ้าธุรกิจ เราใช้สมอง ได้ใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์นะฮะใช้สมองในการทำงานแต่ถ้าเรื่องคนเราใช้ใจ เราใช้ใจให้ถึงเขาพี่อาจจะเป็นเป็นแม่แล้วก็เป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้ด้วยนะอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะ ก็ไม่รู้อันนี้เป็นเป็นอะไรที่พี่ มันมันอยู่กับพี่ตลอด